ออกมาเลยจ้า ไทโนซอรัส โอ้โห สัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลสุดโหด เฮ้ย โอ้ย โดนชน ว้าว โดนงับ มีเขาที่โค้งมน เป็นเอกลักษณ์ท่าไม้ตาย โกยทราย ปัดใส่ลูกตา เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 75 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้เราจะมาทำการให้กำเนิดเจ้าสัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเล ที่มีความน่าสนใจกันอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมาอัปเดตสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ที่เราทำการฟักออกมานอกรอบกันด้วยนะ ก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตต่อสู้สุดมันในวันนี้กันด้วยถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมานะครับผมเราจะพามาดูเจ้าตัวนี้กันก่อน เจ้านี่เลยจ้าเอนเทโรดอนแปลว่าฟันที่สมบูรณ์ เหมือนจะเป็นหมูป่าโบราณเลยนะเจ้าตัวนี้เป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมถิ่นอาศัยนะครับผมอยู่ทั่วป่าในเอเชียยุโรปและอเมริกาเหนือในยุคอีโอซีนจนถึงกลางสมัยไมโอซีนมีขนาดใหญ่สูงสุด 2.1 เมตร สมองมีขนาดเท่ากับกำปั้นกินพืชและเนื้อที่เน่าเปื่อยเป็นอาหารลักษณะที่เห็นชัดที่สุดของเจ้าตัวนี้คือก้อนกระดูกที่อยู่บริเวณด้านข้างของศีรษะสองข้างสันนิษฐานว่าก้อนนี้ใช้ในการต่อสู้แย่งชิงตัวเมียแม้จะมีหัวเหมือนหมูแต่เจ้านี่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับฮิปโปและก็ปลาวาฬเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคล้ายหมูที่ก้าวร้าวตัวนี้เจ้านี่วิ่งได้ไวมากดูร่างสุดท้ายสิเพื่อนโอ้โห มีเขาอะไรแบบเต็มหัวไปหมดก็ไม่รู้รู้หรือเปล่าว่าเจ้าตัวนี้มีกะโหลกยาว2ฟุตสูง 4.4 ฟุตเจ้านี่สามารถไฮบริดกับเจ้านกจะออกมาเป็นเจ้านกพันธุ์ไฮบริดหมูป่าที่หน้าตานี่โคตรเท่เลยนะกินอาหารเลยจ้า ได้เวลาการกินซากของเจ้าหมูงับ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  เคี้ยวมันเคี้ยวเพลิน <laughs> นี่มีเลือด 187 โจมตี 87 นะสำหรับตัวต่อไปนะครับผมเจ้าตัวนี้เลยนะนาซูโทเซราทอปอยู่ในสกุลพวกไตรเซราทอปใช่ไหมอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียสพบฟอสซิลทางตอนใต้ของรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาเจ้าตัวนี้เป็นสัตว์กินพืชสี่ขาขนาดใหญ่อาศัยที่พื้นดินมีจมูกที่สั้นนะครับผมมีเขาที่โค้งมนเป็นเอกลักษณ์อยู่เหนือดวงตาเปรียบได้กับวัวสมัยใหม่เลยนะถือว่าเป็นตัวที่น่ารักกันเลยทีเดียวนะเนี่ยในช่วงปลายยุคครีเทเชียสเจ้าตัวนี้อาศัยอยู่บนที่ราบน้ำท่วมขนาดใหญ่ในสภาพอากาศที่เปียกชื้นอุ้ยร่างสุดท้ายนี่ดูบนหัวเฮ้ยโคตรสูงแม่เกราะอย่างแน่นเจ้าตัวนี้มีขอบขนาดใหญ่ที่เรียงรายไปด้วยกระดูกสามารถไฮบริดกับอ๋อเจ้าตัวนี้ได้เจ้าหัวแข็ง จะออกมาเป็นเจ้าหัวเรียบๆนะครับผมลำตัวเขียวๆตัวกินพืชสี่ขาที่หน้าตาแปลกดีนะพลังพอใช้ได้กินอาหารเลยเพื่อนมากินพืชกินผักน่ารักจริงๆเคี้ยวงับงับอัพเลเวลเต็มเลือด132โจมตี34ได้เวลาของเจ้าตัวนี้กันแล้วนะออกมาเลยจ้า ไฮโนซอรัสโอ้โห สัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลสุดโหดนี่โอ้โหเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นสกุลสัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลวงโมซาซอร์มีการขนานนามว่าเป็นโมซาซอร์ที่ใหญ่ที่สุดฉายาทีเล็กแห่งมหาสมุทรตอนแรกนะครับผมเหมือนจะวินิจฉัยกันว่ามีขนาดยาว 17 เมตรปัจจุบันนี่ค่อยๆถูกวิจัยลดขนาดลงเหลือความยาวอยู่ที่ 12 เมตรถ้าเทียบกับเจ้าโมซาซอรัสนี่โมซาซอรัสจะมีขนาดประมาณ 13 เมตรใช่ไหมเจ้านี่นี่ใหญ่พอๆกับโมซาซอรัสเลยนะอยู่ในยุคครีเทเชียสรู้หรือไม่ว่าไฮโนซอรัสหมายถึงกิ้งก่าจากไฮโนซึ่งตั้งอยู่ในเบลเยียมมันถูกตั้งชื่อโดยหลุยส์โดโรอะไรเนี่ยในปี 1885 เจ้านี่กินสัตว์จำพวกเต่าโมซาซอร์ขนาดเล็กเพลซิโอซอร์ปลาแล้วก็พวกฉลามเป็นที่รู้จักว่าเจ้านี่กินนกด้วยนะเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับไทรันโนซอรัสและทานิอะไรสักอย่างซอรัสเจ้านี่เป็นคู่แข่งกับโมซาซอรัสเท่านั้นโอ้โหโอ้ร่างสุดท้ายนี่เฮ้ยหน้าอย่างเท่ครับผมดูเขาแหลม อยากเปลี่ยนร่างด้วยความยาว 40 ฟุตเจ้านี่เป็นหนึ่งในโมซาซอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในท้องทะเลก่อนประวัติศาสตร์กินอาหารเลยเพื่อนมาเจ้าปลาฉลามดวงกุดกำลังจะโดนเขมือบครับผมเฮ้ยโอ้ยโดนชน ว้าวโดนงับ กินปลาฉลามแบบสบายๆแม่แล้วก็อัปเกรดให้เต็มครับผมนี่โอ้ยดูเลือดสิเพื่อน 1,426 โจมตี 365น่าจะเป็นสายที่เน้นเลือดเยอะนะตัวนี้คราวนี้นะครับผมเราก็มีตัวแบบว่าระดับ Legendary ขั้น 3 ที่เป็นอีกธาตุหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกตัวได้เวลาในการใช้ตั๋วนะครับผมมาตอนนี้ก็ตั๋วทองแดงมาก่อนเพื่อนนี่เอาละ สำหรับตั๋วทองนะครับผมมีโอกาสได้เจ้าเมกะโรดอนพันไฮบริดแล้วก็ 1% พวกโอ้โหสิ่งมีชีวิต Legendary ขั้น 3 ราคา 35,000 JW นะใช้ตั๋วทองเลยเพื่อนโอ้โห น่าเสียดายโคตรๆสำหรับคราวนี้นี่อุ้ยน่าสนใจสิ่งมีชีวิต2ตัวนี้เรายังไม่เคยมีเลยนะตัวหนึ่งจะเป็นตัวกินพืชที่โอ้ยเขาแปลกๆส่วนอีกตัวหนึ่งสัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลที่หน้าตาเหมือนไดโนเสาร์บนบก ใครที่มีข้อมูลเจ้า2ตัวนี้ยังไงก็อย่าลืมแบ่งปันกับพี่ด้วยนะ 1,500 มาแล้วก็รับของขวัญครับผมได้อะไรเอ่ยเฮ้ย โอ้เพลิแกนนิมิมัสเอ้ย แล้วก็อีกทีนึง ตามหาระดับ silver ครับผม ได้เป็นสเตโกซอรัส ได้เวลาในการต่อสู้กันแล้วงั้นสินะสำหรับในตอนนี้นะครับผม พี่อาตีก็ปลดล็อกจระเข้มาแล้วจ้า เย้ โอ้ยอยู่ใน top rank 1%นะครับผมทำให้พี่ปลดล็อกเจ้าไดโนซูคัสซื้อได้ใน market กันแล้วนะ มีโอกาสเมื่อไหร่นะครับผม มีเวลาเยอะๆ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนร่างจระเข้นี้ให้เป็นร่างสุดท้ายกันไปเลย ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนด้วยนะ ตอนนี้นี่ปลดล็อกเจ้าตัวระดับสุดยอดมาอีกหนึ่งตัว ใครอยากเห็นร่างสุดท้าย อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วย ได้เวลาในการต่อสู้กันแล้วนะ นี่ เดี๋ยวพี่ก็จะมาเริ่มจาก VIP กันก่อน โอเค ตามหา Legendary เจ้านกไปก่อน ตามด้วยตัวพืชนะครับผมวูโฮซอรัส แล้วก็ตัวเนื้อที่เด็ดๆลุย เจอแก๊งนี้เข้าไปนี่บอกเลยว่าโหดสุดๆไปเลย เริ่มมานะครับ ชาร์จไปก่อน น่าจะมีการเปลี่ยนตัวเป็นตัวพืช เปลี่ยนมาแล้วจ้า โจมตีไม่ตายหรอก โอเค ชาร์จ1ป้องกัน2แน่จริงก็จู่โจมมาสิ เดี๋ยวเราจะเล่นเหมือนเดิมนะ เน้นการป้องกันแล้วก็แม่ชาร์จตอนสุดท้าย โอ้โห ไม่โจมตีครับผม นี่จังหวะนี้ชาร์จ4ดูสิไม่โจมตีมาอีกอุ้ย เป็นจังหวะในการเปลี่ยนตัวมาสู้ โจมตี4ชาร์จ3มา อุ้ย ไม่ตายด้วยเพื่อน เอาละพลัง5ครับผม เฮ้ย เปลี่ยนตัว โอ้ เป็นเจ้านี่ แล้วก็ไม่โจมตีอีก ได้เวลาของเจ้านกโจมตี5ละกันชาร์จ1มา เอาตายครับผม ต่อไปเจอเจ้านกเหมือนกันอุ้ย พลัง6โจมตีมา3ครับผม โอ้โห เหลือพลังอยู่3ใช่ไหม เราก็น่าจะปิดฉากมันได้เลยนะ นี่ปั๊บปราบโจมตี5ครับผม มา ดูสิ เจ้าตัวนี้จะเอาอะไรมาสู้ อุ้ย พลัง6โจมตีมา3อีกแล้วเพื่อน ตอนนี้ก็ปิดฉากไปเลยนะ จัดไป อย่า โอ้โห เป็นไง เจอแก๊งนี้ของเรา เปิดซองการ์ด Legendary ได้เป็น ว้าว เจ้านี่วิยอดเยี่ยม นานๆจะได้ตัวนี้ทีนะ ต้องเล่นให้ได้ 28 กิจกรรม โอ้ จะมีการต่อสู้แล้วก็ปลดล็อกเจ้าตัวนี้อย่างนั้นเหรอ เหมือนเป็นพวกแองกิโรซอรัสเลยนะ แต่หางเหมือนจะไม่ใช่ลูกตุ้มอุ้ย ตัวโคตรแหลม โนโดซอรัสอะไรสักอย่าง แม่น่าได้เหลือเกิน ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 4 กิจกรรมนะ เดี๋ยวรีบเล่นกันนิดหนึ่ง มา เอา common ก่อน เอาเนื้อแบบนี้ละกัน ลุย มาเลยจ้า เจ้าเรบิลิน นั่นแหละหางสะบัดโอ้โห เจ้าหางลูกตุ้มพลังสอง โอ้ยไม่เกรงกลัวหรอก เอาละสังหารโหดจัดไปบาบเรียบร้อย victory เปิดซองการ์ดอาหารเลยจ้า ปั๊บปราบ 40,000 40,000นะผมเสร็จไปอีกหนึ่งกิจกรรมต่อไปก็กิจกรรมนี้เฮ้ยได้แบบว่าพวกสัตว์ป่านะครับผมเราต้องใช้ตัวที่ค่อนข้างจะโหดกันเลยทีเดียวนะไฮยีโนดอนตัวนี้ละกันนี่ลุยเจ้าหมูป่าตัวใหม่นี่ยังกระจอกอยู่แม่ไม่อยากจะเอามาสู้ ว้างับไปก่อน โคตรกระจอกครับผมโจมตีมาสิ พลังสองครับผม เฮ้ยโจมตีสองโอ้โห โคตรเก๋า โจมตีสองเหมือนกันแต่พลังรุนแรงกว่าเยอะ โอ้ยโจมตีมายังไงนี่เราก็ยังไม่ตายเลยนะไฮยีโนดอนนี่มาเหมาตัวเดียวเลยเพื่อน งับสะบัด victory เปลี่ยนร่างสองมานี่มันโหดจริงๆหมุน spin ตามหาสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ เฮ้ยเจ้าสล็อตยักษ์ยอดเยี่ยมครับผมกิจกรรมถัดไปเป็นการปลดล็อกเจ้าแองกิโรซอรัสที่รู้สึกว่าเราจะเคยปลดล็อกมาแล้วให้ใช้เป็นแบบว่าพวกนกเยอะๆค่อนข้างจะเล่นยากกันเลยทีเดียวนะถ้าแบบนี้นี่แบบนี้ละกันจะชนะหรือเปล่าไม่รู้เริ่มมานะครับผมเราก็ต้องป้องกันไปก่อนตัวแรกนี่เหมาะสำหรับการแม่แท้งไปก่อนนะเพื่อนพลังสองโจมตีมาสองครับผมอุ้ย คราวนี้ป้องกันสอง พลังสองอีกทีหนึ่งว้าวนั่นแหละป้องกันได้ไปก่อนคราวนี้ป้องกันสามเดี๋ยวเราจะชาร์จทีเดียวแม่เหมือนทุกครั้งเฮ้ยโจมตีสามครับผม ต่อไปชาร์จสี่แม่เป็น step step โจมตีสี่หรือเปล่าวิโจมตีสามครับผม เราก็จะรีบโจมตีแบบแรงๆไปเลยนะ ปั๊บปราบชาร์จสี่ครับผมมา ตายซะ คราวนี้นี่โหดกว่าเดิมแม่พลังสี่เฮ้ยโจมตีสี่ครับผมอุ้ยไม่เป็นไรเจ้านี่เรามาปิดฉากครับผม ดีนะเนี่ยมีเจ้านกล่างสองปั๊บปั๊บปราบแล้วก็ควรจะทำการป้องกันสามชาร์จสองมาเจ้านก จิกไป ดูสิอุ้ยพลังสี่ โจมตีมาแบบที่คิด สบายแล้วเพื่อนจัดการเจ้ากินพืชตัวนี้ ว้าวนั่นแหละจิกเข้าไป Victory เปิดซองการ์ดแองกิโรซอรัส ได้แบบว่าเจ้านี่มาอีกหนึ่ง JW สุดยอดครับผม ซื้อได้ใน market กันแล้วนะ แม่จริงๆก็ซื้อได้แล้ว กิจกรรมสุดท้ายนะครับผม แม่ภาพปกแปลกๆแบบนี้ มีโอกาสได้ โอ้โห พวกแบงค์พวกเงิน งั้นก็เดี๋ยวพี่ไปเล่นนอกรอบเองละกันนะ เรามาดูการต่อสู้สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลกันเถอะ เราจะเอาเป็นเจ้าปลาหมึก 2 ตัว แล้วก็เจ้านี่ตัวหนึ่งลุย เน้นดูท่าไม้ตายเจ้าไฮโนซอรัสแม่ตอนนี้นี่พลังค่อนข้างจะสูสี อุ้ยฝ่ายนู้นได้เริ่มก่อน เฮ้ยแต่ตัวสุดท้ายนี่โหดอยู่นะ โจมตีตั้ง 1,250 อุ้ยเปลี่ยนตัวมา แล้วแบบนี้นี่เราควรจะยังไงดีนะ ป้องกันแบบว่าป้องกัน2ไว้ก่อนเฮ้ยโคตรอันตรายครับผมเฮ้ยไม่โจมตี งั้นคราวนี้เราก็ทำการชาร์จละกันนะ โอ้โหพลัง5ครับผม โจมตีมา4ว้าวโดนกัดเฮือ เหลือพลัง1งั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็รีบกำจัดก่อนเลยละกันนะปั๊บปราบปราบปั๊บปราบ มาจัดไป เอาละชนนะผมเฮือเจอเจ้าเต่าโจมตี70แม่อย่างเบาครับผมน่าจะมีการเปลี่ยนตัวมาเปลี่ยนมาเป็นเจ้านี่ ดูสิ ไม่โจมตีครับผม งั้นคราวนี้เราก็ชาร์จเยอะๆพลัง6ครับผมโจมตีมา6แม่ไม่เหลือพลังสักนิด ได้เวลาของเจ้านี่มาไฮโนซอรัสโจมตี2นี่ป้องกัน3ชาร์จ3จัดไป หางสะบัดเฮือ เจอเจ้าเต่าโอ้โห พลังมันได้เปรียบไม่โจมตีครับผม แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็นี่รีบปิดฉากว้าวไฮโนซอรัสกับท่าไม้ตายโกยทรายปัดใส่ลูกตา เอือตาบอด Victory โอ้โห สมกับเป็นเจ้าโมซาซอตัวใหญ่ฉายาทีเล็กจริงๆหมุน spin อ้าวหลุดโอ้โห โอเคนะครับผมสำหรับในคราวหน้านี่เราจะได้เห็นตัวอะไรใหม่ๆหรือเปล่านั้นยังไงก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับผมอุ้ยเจ้าเล็บยาวตัวนี้นี่พี่ยังไม่ได้นำออกมาเลยใช่ไหมเดี๋ยวว่าจะนำออกมาละกันใครที่อยากจะดูตัวไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะไว้มีที่ว่างเยอะๆเมื่อไหร่ปุ๊บจะรีบฟักออกมาให้ได้ดูกันแบบไวที่สุดเจ้านี่ก็ยังไม่เคยเอาออกมาเหมือนกันใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ มีแรงในการทำตอนหน้ากันด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ